กลายเป็นดราม่าสงครามนางงามซะอย่างนั้นคุณผู้ชมคะสำหรับศิลปินที่มากความสามารถแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมไทยค่ะนั่นก็คือเก่งธชยค่ะที่ตัวเขาเองเนี่ยมีการรับงานแสดงขับร้องเสภาซึ่งเป็นการแสดงเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยร่วมกับการแสดงคณะหุ่นละครเล็กโจหลุยส์นะคะในงานกิจกรรมวันพ่อแล้วก็มีการแสดงพระแม่ธรณีเหมือนพร้อมกับการแสดงพระแม่ธรณีบีบมวยผมในชื่อพระมาตุเรศวสุทนธราเทวีแห่งแผ่นดินของแอนโทเนียโพซิลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโชว์สุดอลังการแล้วก็เป็นโชว์ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจนะคะแต่จู่ๆมันมีดราม่าขึ้นจนได้ไม่รู้ว่าเกิดดราม่าขึ้นมาได้ยังไงคุณผู้ชมคะเพราะว่าแฟนนางงามบางกลุ่มเนี่ยมีดราม่าบอกว่าเนี่ยเก่งธชยะเป็น PD Miss Grand มุกดาหาร 2024 ไม่ใช่หรอมาร่วมงานกับ MU ได้ด้วยหรือยังไงเอ้างงไปเลยสิคะมาร่วมงานได้หรอเขาตั้งคำถามแบบนี้ทำให้เก่งธชยะถึงกับงงเลยค่ะยืนงงในดงนางงามเลย กลายเป็นว่าหลายๆคอมเมนต์นะคะเข้าใจถึงบริบทการเป็นศิลปินเพราะว่าเก่งธชยะเขาก็ออกมาบอกนะคะว่าเห็นข่าวแล้วเขาเองก็ตกใจเหมือนกันแล้วเขางงมากด้วยว่าดราม่าอะไรกันทำไมโยงกันมั่วแบบนี้แล้วคนที่เสียหายมันคือคนที่แบบคือเก่งเต็มๆเลยนะคะอาชีพหลักของเขาคือนักร้องอย่าลืมนะคะเขาเป็นนักร้องเขาเป็นศิลปินนักแสดงที่ตัวเขาเองเน้นวัฒนธรรมไทยอย่างชัดเจนมีงานพ่อของแผ่นดินน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณติดต่อเข้ามาให้ขับเสภาประกอบกับการแสดงร่วมกับหุ่นละครเล็กโจหลุยที่ต้องบอกว่าร่วมงานกันแค่นั้นเองทางด้านของวัฒนธรรมเนี่ยก็มีการร่วมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนเขาก็เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมเป็นทูตของวัฒนธรรมอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งตัวเขางงว่าเกิดดราม่าขึ้นได้ยังไงเขาบอกว่าเขารับงานปกติแล้วก็ทราบเพิ่มเติมว่ามีแอนโทเนียโพซิลเข้ามาร่วมการแสดงด้วยแล้วทั้งหมดมันคือโชว์ที่ทุกฝ่ายเนี่ยตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมไทยที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวตอนรับงานคุณเก่งบอกว่าผมก็คิดดีแล้วนะว่ามันคืองานแสดงในบริบทของงานศิลปินครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็น PD หรือว่าเวทีประกวดใดๆเลยเพราะเขารับงานในฐานะศิลปินในฐานะนักร้องอย่างนี้นะคะถ้า เป็นส่วนหนึ่งของการเป็น PD Miss Grand มุกดาหาร 2024 เนี่ยผมก็ทำเต็มที่อยู่แล้วทำให้ดีที่แบบดีที่สุดอยู่แล้วทำให้ออกมาดีที่สุดอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันมันคนละ part กันนะคะแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองมั่นใจว่าทางบอสณวัฒน์เนี่ยแล้วก็เวทีแม่อย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์จะเข้าใจให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจในการทำงานในส่วนนี้ของผมผมไม่เข้าใจว่ามาโยงกันทำไมและผมรู้ดีว่าผมทำหน้าที่อะไรในบริบทไหนยิ่งถ้าเราได้โชว์ในด้านของวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ยคนไทยควรสนับสนุนกันไม่ใช่หรออ่ะทำไมถึงมีดราม่าอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ยแบบว่าจริงๆแล้วผมทำหน้าที่ในแต่ละ part ดีที่สุดนะแล้วอย่ามาตั้งแง่อย่ามางอแงกันซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเรื่องของคนไทยเนี่ยมันจะไปได้ไกลมากขึ้นนะครับอย่ามัวแต่มาดราม่ากันแบบนี้ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจรวมถึงคนที่เห็นต่าง แต่อย่างที่บอกแหละ คือจริงๆแล้วเนี่ยควรจะแยกแยะกันหน่อยนะครับ คนที่ตั้งใจทำงานด้านวัฒนธรรมเนี่ยมันก็มีน้อยใจเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ๆแบบมีดราม่าขึ้นมาแบบนี้ขอบคุณครับ แน่นอนค่ะว่าคุณเก่งเนี่ยถึงกับงงเลย เอ้า ฉันก็เป็นนักร้อง ฉันก็เป็นศิลปินที่ต้องใช้งานร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วเอามาโยงกับเวทีมิสแกรนด์ซึ่งบริบทมันต่างกันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าคนที่ทัวร์มาลงเนี่ยแยกบริบทให้ชัดเจนด้วยค่ะ